ถึงแล้วครับ ผาแดง บนยอดผาแดงเลยครับ ตรงนี้ วันที่เราขึ้นมาคือ แสงจ้าหมดครับ เพราะว่า เข้ามาสายครับ บัดนี้นะครับ ทางจงกรมแยกก็เห็นแล้วนะครับ ถ้ำพระเฮาก็เห็นแล้วเนาะเฮาก็ย่างตามหน้าผาไปเลยนะครับ จุดต่อไปก็คือไปเบิ่งถ้ำแก้วพัดแล้วก็ขึ้นไปทางเทิงครับ เพราะว่าต้องใช้เส้นทางนี้ครับถึงจะขึ้นไป ยังหน้าผาทั้งเทิงได้ครับ เป็นจุดไฮไลท์ของทริปนี้นะครับ นั่นก็คือถ้ำแก้วพัดครับขึ้นไปงอยหน้าผาครับผมไปชมครับ ตอนขึ้นมาว่าเส้นทางโหดแล้วนะครับ หลังจากนี้มันละโหดเข้าไปอีกครับ และระหว่างทางก็เฮาละเห็น
เคยได้นายอำเภอมารอด
พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์นะครับ
นายอำเภอเคยมารอดเนี่ย
แล้วก็ก้อนหินรูปร่างแปลกๆหลายอย่างครับ เส้นทางที่ไป
ต้องได้รอดโพงไม้ครับ
จุดนี้คือ อีกจุดหนึ่งที่ต้องผ่านนะครับ นั่นก็คือการลอด เงาไม้นะครับ ถ้ามีลอดนี่
ครับอยากผจญภัยมาทางนี้ครับ
ทางเติมก็เป็นเหวครับทางทึ่งมันก็ขึ้นไม่ได้ มันก็ได้อยู่วิธีเดียวคือต้องลอดจุดนี้เท่านั้นครับจึงจังเราฮอดทำแก้ว
จนภัยแน่นอน
ต้องได้รอดโคนไม้ครับ
พัดแล้วก็ทางขึ้นหน้าผาครับผม
มีทางเดียวที่จะไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ถ้ามีรอดตรงนี้นะคือมีหอดถ้ำแก้วผัดครับ มันต้องรอดตรงนี้
ครับผม ลอดหน้าผาเลยนะครับ ตรงนี้ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับผม
จุดนี้คือถ้ำแก้วผัดครับ ยังไม่ถึงนะครับ
ถ้ำแก้วผัดนะครับผม
ยังไม่ใช่ตรงนี้ครับ มาอีกมาอีก ตรงนี้จะเย็นครับ เพราะว่ามันรับลมแบบเต็มที่เลย
โอ้เย็นมากครับผมตรงนี้ ต่างจากเมื่อกี้เลยนะผมคือ
ตรงนี้มันรับลมครับ
เมื่อกี้คือร้อนร้อนนะผมแต่พอมาตรงนี้เย็นมากเลย ลมซัดชืดๆเลย
ถึงแล้วครับ ถ้ำแก้วผัด หรือว่าถ้ำแก้วเสด็จครับ ก็จะมี ปากทางเข้า เหมือนประตูปิดไว้นะครับ
ทำไมเขาถึงเรียกถ้ำแก้วผัดครับ
เพราะว่ามันมี คนเฒ่าแก่เล่าให้ฟังว่ามีแก้วเสด็จ มาจาก ภูผาขาวครับ แล้วก็มาขัดตรงนี้ แก้วผัดก็คือการขัดตัว การขัดตัว เราจึงเรียกว่าถ้ำแก้วผัดครับ ก็ จะมืดนิดหนึ่งแล้วต้องนำทางด้วยไฟฉายเพราะว่าเรากลัวสัตว์เลื้อยคลาน
คือข้างในกว้างไหมครับ
กว้างครับ ก็ประมาณ3 คูณ 3 เมตรได้ <laughs> คิดว่า
โอเคครับผม นี่ฮะทางเข้า
เดี๋ยวผมเข้าไป
ผมก็จะวางผมไว้ก่อนละ กระเป๋าผมมันหนักนะครับแบกสัมภาระมาเยอะ
นี่ครับ ก็จะมีเสื่อครับ มี ครูบาอาจารย์มา น่าจะมานั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับ
ถ้ำแก้วผัด โอ้โห อัศจรรย์มากครับผม
มันจะ เป็นหินทรายที่ บริสุทธิ์ใสสะอาดครับไม่มี จุดด่างดำ
นี่ฮะ เหมือนกับมีคนมาทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับตรงบริเวณนี้
ก็จะมีน้ำ ช่วงหน้าฝนจะมีน้ำขังครับ มีรอย
เย็นดี
คือความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ว่าแก้วจะเข้ามาตรงนี้มาขัดตัวอยู่ในนั้นนะครับในนั้น เพราะว่าเป็นรอยของแก้วเสด็จมาขัด เพื่อให้เกิดความใส
โอ้โหนี่ครับผม ใสมาก อันนี้คือดินทรายทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ดินทรายครับ
อ๋อนี่ครับผม ดินทรายทั้งหมดเลยนะถ้ามองมานี่ก็ เป็นแบบสีทองเลยนะผมถ้ามองจากข้างนอกเข้ามานะฮะนี่
เป็นหินทราย
อัศจรรย์มากครับผมสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะฮะ บ่มีนกมีหนูเลย
บ่มี
เคลียร์ก็ไม่เห็นเลยหรอกครับ
มันแคบนิดหน่อย
อืม มันกว้างขึ้นกว่าเดิมมา
เขาว่ามันกว้างขึ้นทุกปีนะ
เนาะ
จะเขาว่ามันจะโดนขัดเข้าไปข้างในขึ้นทุกปี
เข้าไปเลยครับ
ปูเสือ ปูเสือไหม
เสือนั่งก่อน
อ๋อไม่จะได้เหมือนอ๋อมีพระมันอยู่
โอ้แบบนี้นะครับสิ่ง
บอกโอเค
นี่คือปากทางเข้าถ้ำเสด็จแก้วเสด็จครับ ถ้ำแก้วเสด็จเบิ่ง อันนี้คือประตูครับเอาไว้ปิด
มันน่าจะใช่ครับผมถูกต้องเลย
ประตู แล้วก็ข้างในครับโอ้มืดมาก นะครับพานหมี
ไหวไหมครับผม ผมจะขึ้นไหวไหม ไม่มีเชือกดึงเลยนะฮะ เร็ว
มีจุดหนึ่ง
โอ้มีดึงเชือกอีกจุดหนึ่งเหรอครับ
มีเชือกอีกจุดข้างหน้าครับ
โอ้โห มีเชือกอีกข้างหน้านะครับผม ตรงนี้จะเป็นการ
ตัวเองขึ้นให้ได้
ทดสอบกำลังครับ
ดึงเชือกขึ้นนะผม อ๋อแสดงว่า
เชือกยังอยู่
ทดสอบกันเด้อ
เมื่อก่อนตรงนี้คือมีบันไดขึ้นใช่ไหมครับ
มีครับ
แต่ทีนี้บันไดมันพังนะก็เลยใส่เชือกดึงขึ้น
มันพัง
โอ้โห หน้าผานะครับผม
แน่นว่าเอ็ม เชือกแน่นไหม
แน่นอยู่บ่ โอ้โหน่าจะ
นี่ครับมีกุฏิพระอยู่กลางป่าครับ มีถังสแตนเลส กับถังพลาสติก
อยู่บนยอดเขาก็ยังมีกุฏิ
ก็ไม่รู้ว่าใครเอาขึ้นมาครับ ด้วยพลังศรัทธา
แบกขึ้นมาได้ยังไงครับนี่ โอ้โหอยู่กลางป่ากลางเขาเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแบกขึ้นมาได้ยังไง
ไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาง่ายครับ หนักมากเลย
แค่ทางขึ้นยังลำบากขนาดนี้นะครับผม
สแตนเลสครับกับพลาสติก
สองใบต่างหาก
ข้างในนี่มีอะไรครับผม
ไม่มีครับ
อ๋อข้างในไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีอะไร นี่ฮะ
บังลมบังฝน
อาจจะมีชาวบ้านพอได้หลบฝน นี่ครับผม
เราละสังขารแล้ว หลวงตาแก่แก่มาก
อ๋อ คือละสังขารไปตั้งนาน
ตั้งนานแล้วอยู่ข้างล่างละสังขารข้างล่าง แต่ท่านจะขึ้นมาปฏิบัติธรรมตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครขึ้นมาเลย มีแต่ขึ้นมาเที่ยว ถึงแล้วครับ ผาแดง บนยอดผาแดงเลยครับตรงนี้ วันที่เราขึ้นมาคือ แสงจ้าหมดครับเพราะว่า เข้ามาสายครับ ถึงแล้วครับ โผล่มาตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นมายามฝนนี่เราเห็นดอกไหมครับดอกหญ้าเนาะ
อ๋อ
ดอกหญ้าที่สวยงามนะ
มากครับผม unseen สุดๆแถมยังเห็น ทุ่งกังหันลมด้วยนะฮะ เนี่ยครับ สุดยอด น่าจะมีคนมาแคมปิ้งนะผมตรงบริเวณนี้นะ
ถ้าเราขึ้นมาหน้าฝนเนี่ยจะมีดอกหญ้าตรงนี้สวย แต่ตอนนี้มันแห้งแล้ว
หญ้ามันแห้งแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือจุดบนสุดของภูผาแดงนะครับ มีความกว้างโดยประมาณนะครับสามารถเอ็ดเป็นลานกลางเต็นท์ได้เลยครับตรงนี้นะและการมุมมองนะครับสามารถมองได้เกือบ360 องศานะครับ ยามตอนเช้าตะเงียนขึ้นเราก็สามารถมองเห็นครับแล้วตะเงียนมาละตัดกับกังหันลมพร้อมครับ ตอนแรกนี้ยามตะเงียนตกครับมันก็ตกผู้ ทำโซมครับถึงทำโซมพอดีเราก็สามารถมองเห็นทั้งสองมุมครับ แล้วทั้งเทิงนี้ครับยังได้เรื่องเล่าได้ตำนานหรือหลายอย่างครับอันนี้คือเบอร์โพครับเบอร์โพหรือว่าลูกโพเจอครับ อันนี้ก็ถ้าขึ้นมาครับผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นได้เรื่องเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะครับ บางเรื่องก็ตลกแน่บางเรื่องก็ เสริมมุกคำๆเข้าไปแน่นะครับ มีได้รอยเท้ารอยเผือครับ แต่เฮาหาไม่เห็นดอก ทางนั้นครับ คือถ้ำโสมครับ อู้นี่ถ้ำโสม ภูผาขาวครับ ทางพุ้นก็คือผาพยอมครับ พุ้นทางบ้านแวงครับ ผาพยอม แล้วก็ภูจะเกาะ เนี่ย ภูจะเกาะ แล้วก็กังหันลมครับ มองเห็นกังหันลม อันนั้นคือบ้านเป้าครับ แล้วก็ภูผาขาวอยู่เทิงปู๊น สำหรับมุมถ่ายรูปนะครับ อันนี้ขอแนะนำเลยครับ มันได้หลายมุมได้เทิงหน้าผานี่นะครับ แต่ละมุมก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับ ลองจินตนาการเบิ่งครับ อย่างเช่นก้อนหินก้อนนี้นะครับ มันคล้ายๆว่าก้อนหินอยู่ก้อนโดดๆเดียวๆนะครับ ก็ไปยืนตรงนี้ก็มีความเสียวพอแล้ว แต่ที่จริงแล้วมันเป็นก้อนหินที่ติดเดียวครับ ก้อนหินแผ่นเดียวแล้วก็มันมีได้อยู่โดดเดี่ยวปานนั้นนะครับ แล้วก็ยังได้อีกหลายมุมครับที่ถ่ายรูปออกมาแล้วรู้สึกว่า โอ้ ว้าว มหัศจรรย์มากนะครับ ประมาณนั้นเลย คือมีคิดมีฝันว่ามันเป็นแบบนี้ สำหรับผู้เลือกที่มักผจญภัยขอแนะนำเลยครับ ภูผาแดง ตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ